หายละ
ไอแชมเบอร์จะไหล
มีลองสองตัวนะ
ไอแชมเบอร์ชอบเลยลอง
ปีนะ
สองตัวแชมเบอร์กับเลส
มันวางเหรอ
แต่วางแล้ววางแล้ว น่าจะเป็นหนึ่งแรมหนึ่ง เป็นเคลียร์ ช็อต
ช็อต
ไอ้ปิมมันน่าจะเล่นอันเตะพี่
เซฟป่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันแม่นจังวะ
วางแล้ว
เอาผมไปนะแล้วผม
ฟังอยู่ฟังอยู่ผมผมรถพี่เลย
เบนซ์ตัวหนึ่ง
บินบินเดี๋ยวผมเล่นก่อนเดี๋ยวผมเล่นก่อน
ผมไม่เดี๋ยวผมสโมคเขาเลยให้ default ตัวหนึ่ง
โอ้ล่าสุด
โอ้ยเลสเหลือหนึ่ง ไอช็อตหนึ่งตัวแล้วก็เลสเอ้ยเดี๋ยวก็อยู่ห้องสองตัว
ไอ้บีไม่ช็อตบีไม่ช็อต
เบนซ์เบนซ์ออกมา
เออนะ
โอ้โหกดเลสไม่ลง
เช็คเช็คขวาให้ผม
ขวาไม่มี
บักซ้ายสองตัวบักซ้ายสอง
ห้องน้ำไม่ได้เขี่ยนะผมยึดไม่ได้
มันเอ้ยมันน่าจะออกห้องน้ำมันน่าจะออกห้องน้ำ
โลโลโลอยู่ในไฟหนึ่ง
หน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
สองสองสองซ้าย
ใส่อะ
เกิดในซ้าย
บิ
เฮ้ยมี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 
เกิดในซ้ายเกิดในซ้าย
มบิมอยู่นะบิมบิมอยู่สายใกล้บิมอยู่สายใกล้พี่บิมพร้อมบิม
เสียงมีเสียงมีเสียง
สี่สิบพี่สี่สิบสี่สิบ
เฮ้ยว่าครับพี่ตัว
พอกัน ครับพี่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 
ครับพี่ครับพี่กล่องครับพี่ครับพี่ตัวบิม
รอดนะมันอยู่รอดนะมัน
ขวาขวา นะครับ
สวยพี่
เดี๋ยวไม่รู้เลย
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยก็ก็
วางได้ป่ะวางได้
ไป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 
ได้รอได้วางวางวาง
ป่ะวางได้ป่ะ
รอเล่นคอนแทคคอนแทค
contact contact ได้ contact ได้ drop ละ drop ละ
เรามันเดือด
เฮ้ยไม่ไม่ fake
ยัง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  เรามันเดินไหลลอง
ลองลอง
ลองร้านหนึ่ง
เข้าไปแล้วได้มาแล้ว
เอามาล้านหนึ่ง
เสียหายเสียหายหลายแสน
เอามาล้านหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ย
ไซเจ็ดท็อปไซ แรมตัว
อยู่ห้องหนึ่ง
Spike down A.
โอ้ฉันไป back site
เฮ้ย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 
เอ้ยสองตัวสองตัวครับบี้เลย บิมกาเฟอยู่
การมาอย่างไรไม่อยากเล่นเกม เฮ้ย วิถี Gamer โอ้โห ถึงเวลาละ ในที่สุด เฮ้ย เซ็งเลยว่ะแพ้อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วว่ะ Gamer อย่างเราเราหัวร้อนไม่พอยังหน้ามันอีก เนี่ยสิวขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวมาครับผม ขอไปทำตัวให้สดชื่นก่อนนะเดี๋ยวมานะแป๊บนึง มาละใครว่าสาย Gamer อย่างเราเรานั่งหน้าคอมทั้งวันไม่ดูแลตัวเองไม่จริงนะครับผม นี่เลยฮะ ล้างหน้าด้วย Mentholatum Acne Whitening and Oil Control Cleanser โฟมล้างหน้าที่ผมเลือกมานะครับ เป็นสูตรผิวกระจ่างใสครับ เพราะอยู่หน้าจอคอมทั้งวันนะครับ ก็เจอแสงจากจอคอม หน้าหมองนะครับ รอยสิวก็เข้ม และก็ช่วยลดควบคุมความมันนะครับ ลดสิวได้อยู่หมัด ผิวกระจ่างใสนะครับ ลดรอยสิวคุมความมันไปในตัว และมีเม็ด bead ละลายน้ำนะครับ ช่วยคุมความความสะอาดหน้าได้ดีนะครับ แล้วก็หน้าไม่มัน คือเวลาล้างแบบว่าฟินมากครับ เพราะว่าเนื้อสัมผัสเขานะครับ มีเม็ด bead นะครับ แตกตัวตอนล้าง ไม่แสบหน้าด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวตัวนี้ รู้สึกว่า clean หน้าเราจริงๆนะครับ เวลาล้างแล้วรู้สึกว่าสะอาดมากครับ อันนี้ครับเป็นหลอดสีเขียวสูตรใหม่นะครับสำหรับผิวมันครับ จะเหมาะสำหรับคนผิวมันผิวผสมนะครับทำความสะอาดหน้าเราได้ดีมากๆ แนะนำเลยครับ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับ Shopee Lazada ก็มีนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ หนึ่งร้อย กรัม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ขวา
เฮเว่นครับเฮเว่นมีปืน ที่ด้านสอง
Got time, I make wheels. Go ride, I take the wheels. Come bring you that good feel. I don't have trouble keeping days. I don't wanna sell five. Always on time with the rent's due. I don't wanna grind just to get through.
จี จี
I just
ไหน
Minutes Riches I'm plot when I'm coming on. Profit is labor unpaid. Feeling and feeling, I'm in it all summer long. Natural ways, casual fit. Five pocket Levi's Adidas for kicks. Three pack of black tees, easy a hit. See me with her and they seem unconvinced.
ไปไป ไป
How do you do that? Well, it's all in the hips.
ไป
I take my time, we can't finesse.
โอ้
She feel alive, she don't wanna feel less.
ท่านแน่
We stand in line, she rubbing my neck. I don't like lines cause I wanna be next. Even on a minimum, I innovate. I can fit a lot in a long day. Put me on a minute, let me demonstrate. I only keep time when the song plays.
สวัสดี
I don't got enough time. Get it off of my mind. Get it off when I'm all in. So fake, focusing blind.
ไอชิป ปี้
In and now I feel new. I know how to get you. Slipping out of these shoes.
Last in B in B A B link A link careful.
Old vans, grown man, and I'm getting bigger. Been so, been so, been so right. Sleep all day, takes all night. Spend my week, I spend my life. I don't want breaks, I wanna take flight.
ฟองเอ
เฮ้ยซ้ายเรา
I don't want money, I wanna be free. Gotta make money, I'm gonna be
เข้าเอ
ใช่ใช่
me. Gonna be ballin' and ballin' and elite. Follow my heart along with the beat.
ไปเลย
มองก็ช็อต
Yeah, I'm made right, so, but I'm made right, so I stay independent.
กลางแล้ว
แชมเบอร์หลอก
I know any place I go, in my state's my home, I said in minute.
หัวแตก หัวแตก
Capital words, capital dreams, kissing no ring, capital king. Trying to get out of here, flapping my wings. Pressure makes diamond come capital. Got time, I make three meals.
เตะมีใกล้วาร์ปกลับ
Go ride, I take two wheels. Come bring you that good feel. I don't have trouble keeping days full.
ไม่เกี่ยว ขโมยตาย
I don't wanna self, I get to. Always on time when the rent's due. I don't wanna grind just to get through.
ระวังเลนเลยครับ
เลส
Trying to live mine like I'm meant to.
เกือบไป